อ่าโอเคครับวันนี้มาอยู่กันที่สวนบัวกระด้งนะครับ ใน อำเภอบางบัวทองนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะ อันนี้เป็นเจ้าแรกๆนะครับ ก็ก็ทำกับบัวกระด้งมาเป็น ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ อันนี้มีทั่วเลยนะ มีต้นเล็กต้นน้อย ต้นเล็ก อยู่ในกระถาง เตรียมจะลง สระ เตรียมจะส่งให้ลูกค้านะครับ เนี่ย อันนี้ก็มีดอกด้วย ดอกนี้ก็จะอยู่สองวัน พอบานครั้งแรกนี่ก็จะ ออกสีขาวแบบนี้นะ พออยู่วันที่สองก็จะเป็น ออกเป็นสีม่วงม่วง แบบนี้นะครับ อันนี้ขึ้นขึ้นไปยืนบนใบบัวได้สบายเนี่ย แต่ก็ต้องมีเบาะรอง นะเพื่อกระจายน้ำหนัก ไม่งั้นก็ มันจะขาด นะ มีทั่วเลย อันนี้จะเป็นสีชมพู บานครั้งที่สองนี่ก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้ บานครั้งแรกก็จะเป็นแบบสีขาวอย่างที่เห็นไกลๆนี่ครับ เป็นบัวชมใบนะ พันดูใบ ไม่ใช่พันดูดอก ดอกก็สวยแต่ว่าใบจะดู น่าสนใจกว่า นี่ตรงนี้มีต้นสตอด้วยเนี่ย